แล้วถ้ายามเช้านะครับ หนีหนีหลบแมวมาอีกห้องหนึ่งนะฮะ พอดีแมวเขาตาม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 เขา หิวข้าวนะฮะเลยรีบเอาข้าวไปให้ทานแล้วก็ รีบวิ่งมานะฮะแล้วเข้าไปอีกห้องหนึ่งนะฮะ ช่วงนี้เขาติดพันยังไงพี่โกนนะฮะบางที เราก็ อยู่บ้านบ้างไม่อยู่บ้านบ้างนะฮะงานช่วงนี้เยอะข้างนอกนะครับเลยคิดถึงกันไหมฮะพอเจอทีนี้ไม่ไปไหนเลยนะฮะเวลากลับมาบ้านทีก็จะพัวพันเต็มตัวนะฮะบางตัวก็ปีนขึ้นนู่นขึ้นนี่นะฮะ ก็นะว่ากันไปนะครับความผูกพันนะ นี่เพื่อนๆนะ วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องสำคัญกันนะฮะก็คือ ตอนที่ดาวอังคารนะครับไอ้ดาวอาทิตย์นะฮะเขาจะย้ายไปเจอดาวอังคารนะครับจากนี้ไปหนึ่งเดือนนะครับก็คือย้ายแล้วนะฮะตั้งแต่คลิปที่เพื่อนๆฟังนะครับคือดาวอาทิตย์เขาย้ายไปเจอดาวอังคารนะครับก็เรียกว่าดาวคู่อุบัติเหตุดาวแห่งความรุนแรงดาวแห่งความร้อนแรงดาวแห่งฟืนไฟดาวแห่งอารมณ์ร้อนหัวร้อนดาวแห่งการปะทะอารมณ์ปะทะคารมดาวแห่งการเจ็บตัวหรือเสียตังค์นะฮะบางคนเสียตัวนะครับอะไรก็ตามคือแบบโอ้โหส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องที่แบบแรงๆร้ายๆนะครับมุมดีเขาก็มีนะ ดาวอังคารคือเลขสามนะฮะดาวอาทิตย์คือเลขหนึ่งนะฮะอ่าหนึ่งสามสามหนึ่งไม่ได้ใบหวยนะฮะเอ๊ะหวยออกเลยนะเพื่อนๆโอ้ยหวยออกเลยนะฮะ สามเจ็ดป่ะอะไรเงี้ยฮะเออเออถ้าสามเจ็ดก็เรียกว่า คู่ดาวแห่งอุบัติเหตุนะครับอังคารเลขสามนะฮะช่วงนี้ดาวอังคารแรงมากนะครับ แล้วก็เลขเจ็ดนะครับดาวเสาร์นะฮะ เพื่อนๆครับ เรากำลังจะเข้าสู่นะครับในช่วงของสถานการณ์ของความรุนแรงกันจากนี้ไปหนึ่งเดือนนะครับรุนแรงอะไรบ้างรุนแรงเรื่องอารมณ์รุนแรงเรื่องงานรุนแรงเรื่อง การทะเลาะเบาะแว้งนะฮะรุนแรงสถานการณ์ เพื่อนบ้านสถานการณ์รอบตัวสถานการณ์ในออฟฟิศนะฮะอารมณ์จะร้อนหัวจะแรงนะครับทีนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่า เหตุอะไรจะเกิดขึ้นบ้างในช่วงที่ดาวแห่งความรุนแรงเขาโคจรอยู่ในตำแหน่งมรณะนะฮะเพื่อนๆครับ มันแบบ เจอสองเด้งนะฮะคืออังคารกับอาทิตย์เนี่ยดาวคู่อุบัติเหตุเนี่ยมันแรงอยู่แล้วนะ แล้วดันไปตกมรณะนะครับแหมมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราแล้วก็ทางแก้ทางออกอะไรบ้างก็เดี๋ยวจะ มาคุยเป็นเรื่องๆให้ฟังเผื่อเพื่อนๆจะได้ รอดปลอดภัยแล้วก็จะได้รู้ทันนะฮะว่าช่วงนี้เราจะเกิดอะไรขึ้นบ้างหรือคนรอบข้างเราจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เพื่อนๆใช้ คนละครึ่งไปหมดหมดก็ยังฮะหมดกันหรือยังนะครับ ถามถามดูนะฮะ ผมยังใช้อยู่นะเหลือเหลือรู้สึกพันกว่าบาทนะฮะพันต้นๆนะ ในกรุงเทพนะครับก็มีให้ใช้ตาม ร้านค้าทั่วไปนะฮะแต่ในห้างเขาก็ยากเนาะในห้างก็แน่นอนครับส่วนใหญ่เป็นร้านใหญ่ๆส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยมี แล้วก็อาศัยเพราะว่ามันเหมือนกับเขาพุ่งเป้าไป ห้างเอ้ไปในร้านทั่วไปนะครับ ผมว่ามันจะดีมากเลยนะถ้ามี นโยบายนะฮะคนละครึ่งสิบสองเดือนนะ <laughs> ถือว่าไหมคนละครึ่งสิบสองเดือนนะฮะโอ้โหใช้เงินมหาศาลเลยนะ คืออันนี้เราคุยทั่วๆไปนะแค่แบบเออเราดูมุมเรานะมันจะดีมากเลยนะฮะแต่ในมุมของประเทศหรืองบดุลต่างๆคงจะยากนะฮะกว่าจะได้ ครั้งเดียวนะฮะก็ยังเหนื่อยเลยนะอ่าแต่ถ้า คนละครึ่งคุณเพื่อนอยากได้ไหมคนละครึ่งสิบสองเดือนอ่าถ้าเดือนไหน ใช้ไม่หมดทบไปเดือนต่อๆไปได้โอ้โหแจ๋วเลยนะอ่าถ้า สองพันสิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สองหมื่นสี่ นะครับอืมโอเคไหมอ่านะ อ่ะว่ากันไปนะฮะ มาเข้าสู่เรื่องราวของเรากันนะฮะ โอ้แจ๋วเลยนะ สองพัน สองพันสิบสอง เดือนนะครับ ของผม สองพันสี่ เพราะว่าเสียภาษีนะฮะ สองพันสี่ <laughs> มานึกมานึกโอเคครับ แต่ร้านร้านคนขายเขาบอกคนซื้อเยอะนะ ผมไปเจอ ร้านกาแฟร้านนี้ฮะเขาแบบเขาทำอันนี้นอกเรื่องนิดนึงฮะเขาทำแบบหรูดีมากเลยนะฮะ เออผมกินชานะฮะผมทานชาเขียวกันก่อนชาเขียวนะฮะ เพราะว่ามันมามันแบบตัวเนื้อดีแล้วเราอ่านเมืองที่เขาทำเนี่ยเออเขาเป็นเมืองนี้ก็เมืองที่เขาผลิตชาอยู่นะฮะเมืองอูจินะฮะฉะนั้นก็เลย ราคามันสูงนะฮะก็เลย ถ้า ถ้าซื้อแบบ เนื้อได้เงินเราเต็มๆเราคงไม่ซื้อฮะเพราะว่าราคามันสูงปิดเลยนะฮะแต่ถ้าจะเรียกว่าคนละครึ่งอ่ะโอเคงั้นเลยซื้อเพราะคนละครึ่งนะฮะ มีมีคิดเยอะโอเคครับมาเรื่องแรกครับเพื่อนๆครับดาวอังคาร กับดาวอาทิตย์มันจะทำให้เราเกิดเหตุการณ์ตัดสินใจเร็วและแรงครับเพื่อนๆเตรียมตัวนะฮะเดี๋ยวเราจะเกิดเหตุการณ์ตัดสินใจเร็วก็แรงมากสถานการณ์จะบีบคั้น ให้เราต้องเลือกนะครับจากนี้ไปหนึ่งเดือนนะเพื่อนๆเตรียมตัวฮะ จริงดาวอาทิตย์โคจรอยู่ในตำแหน่งเนี้ยนะครับ ตำแหน่งมรณะนะฮะมันมีเหตุเรื่องความร้อนความแรงอยู่แล้วนะฮะ เราไปเจอดาวอังคารนะฮะแต่จริงๆดาวอังคารเนี่ยเขาจะย้ายในช่วงประมาณเดือนธันวาพอดีนะฮะแต่ผมก็ยังดูว่าดาวอาทิตย์โคจรมรณะนะฮะมันก็จะเกิดความ ร้อนแรงต้องตัดสินใจแต่หัววันหรือตัดสินใจไวๆนะฮะเช่นเรื่องการงานอาจจะต้องแบบเปลี่ยนงานไวหรือว่าเปลี่ยนงานฉับพลัน เรื่องเงินใช้เงินฉับพลันหรือถูกหลอกถูกโกงนะฉับพลัน หรือเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆนะฮะช่วงนี้มันก็จะมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ ระหว่างเรากับแฟนระหว่างเรากับคนในครอบครัวระหว่างเรากับเพื่อนหรือออฟฟิศหรือที่ทำงานอะไรเนี่ยฮะคือมันจะมีเหตุที่ต้องตัดสินใจเร็วแรงฉับพลัน ทีๆนะฮะบางคนอาจจะ โยกย้ายฉับพลันโยกย้ายงานโยกย้ายที่อยู่อาศัยฉับพลันก็มีนะฮะฉะนั้นเตรียมตัวครับจากนี้เป็นต้นไปนะฮะ มันจะมีเหตุเรื่องราวเหล่านี้นะครับนะ เกิดเหตุความการตัดสินใจฉับพลันนะฮะข้อสองครับเพื่อนๆนึกถึงนะฮะ เราจะเจอความลับบางอย่างนะครับหรือเราจะเจอความจริงบางอย่าง ที่คนรอบข้างเขาหลุดอ่าหรือเปิดเผย ความแตกโดยไม่ทันตั้งตัวนะฮะนี่แหละเดี๋ยวเราจะได้ยินได้ข่าว ใครที่ มีคนปิดบังอะไรกับเรานะฮะเราจะได้ไม่ล่วงรู้ โดยที่ บางทีข่าวมาเองนะฮะหรือบางทีเขาหลุดเองนะฮะ หรือบางทีเราไปปิดบังเรื่องอะไรนะฮะบางทีความลับก็เปิดเผยเหมือนกันนะฮะมันก็สองฝั่งแหละนะครับดังนั้น อะไรก็ตามถ้าเป็นของเราเองนะฮะแล้วทำเป็นเรื่องที่ ซีเรียสเพื่อนๆก็ต้องระวังกันแล้วกันนะแต่ถ้าเรื่องไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรนะฮะบางทีมันก็เป็นเรื่องทั่วๆไปก็มีเพียงแต่ว่าอ่ะช่วงนี้นะครับ จังหวะดาวของความลับเปิดเผยมันมาแล้วนะฮะคือตัวเราก็ต้องระวังของเรานะครับแล้วก็เรื่องของ คนรอบตัวนะครับเขาจะหลุดออกมาแล้วเราก็ ได้ยินได้ฟังของเราเองนะครับประมาณนี้นะฮะ เอาพัดลม พุ่งเข้าใส่หน้านะครับลมมันเข้าจมูก จะจาม เพื่อนๆระวังนะเออมีความลับอะไรกันไหมฮะ มีคงไม่บอกกันเนาะเออเนี่ยนะฮะอะไรที่ คนเรามีความลับแบบชั้นในสุดชั้นรองมาและชั้นผิวเผินนะฮะ ชั้นในสุดของเพื่อนๆความลับคืออะไรนะฮะ บอกไม่ได้หรอกถูกไหมเออนั่นฮะแต่มันก็จะมีนะคนเราส่วนใหญ่ก็จะมีความลับนะฮะ โอเคครับต่อมาเออ บางทีมันก็น่ากลัวกันนะความลับเปิดเผยนะครับฟังเงี้ยสมัยก่อนเรียนเราก็กลัวเหมือนกันนะฮะแต่ความลับไม่ได้มีอะไรนะเพียงแต่ว่า บางทีเราจะทำงานหลายอย่างนะฮะแล้วก็ คนก็จะยุ่งๆเยอะๆหน่อยนะฮะ บางทีเลยก็ไม่ค่อยมีเวลาอะไรบ้างทีนี้ครับ อารมณ์ร้อนขึ้นผิดปกตินะฮะเพื่อนๆครับดาวอาทิตย์นะฮะมันดาวธาตุไฟนะฮะ และแถมดาวอังคารนะฮะตัวดาวเนี่ยเป็นดาวธาตุลมนะฮะฉะนั้น ไฟกับลมเพื่อนๆคิดดูดิฮะจุดไฟแล้วเอาลมเป่าสิโอ้โหเป็นไงน่ากลัวเนาะ เหมือนกับ เพื่อนๆเคยเห็นบ้านนะฮะหรือว่าป่า ที่ไฟไหม้ไหมฮะแล้วช่วงไหนที่มีลมอย่างเงี้ยโอ้โหน่ากลัวมัน พลืบอย่างกับ น่ากลัวมากเลยนะเคยดูในสารคดีนะฮะ ต้นไม้หลายๆต้นที่แบบมันติดกันภายในสิบวินาทีเนี่ยมันไฟมันย้ายไปต้นต่อต้นเนี่ยไวมากเลยฮะฉะนั้น ช่วงนี้อารมณ์เราจะร้อนจะร้อนจะแรงแบบนี้เลยนะฉะนั้นเพื่อนต้องระมัดระวังนะฮะอาจการที่ลมร้อนเนี่ย มันก็จะระเบิดง่ายมันจะโมโหไว มันจะอารมณ์แรงมันจะคำพูดมันจะแรงนะครับแปลว่าช่วงนี้คำพูดวาจา อะไรก็ตามจะแรงมันจะหัก กับเพื่อนหักกับ คนรอบข้างกันได้ง่ายนะฮะบางคนไม่ค่อยชอบถูกการสั่งงาน เหมือนกับสั่งแล้วเพื่อนๆชอบไหมแบบสั่งให้ทำแล้วแล้วมาตามทุกวันเลยนะฮะถึงไหนละถึงไหนละถึงไหนละอะไรเงี้ย บางคนก็ชอบไม่งั้นลืม แต่บางคนก็ไม่ชอบรู้สึกรำคาญนะอะไรเงี้ยนะฮะอารมณ์คนที่อารมณ์ศิลปินนะนะฮะจะไม่ค่อยชอบให้ใครมาตามงาน โอเคฉะนั้นเพื่อนๆต้องระวังเรื่องของอารมณ์นะฮะไม่ใช่แค่เรานะฮะเพื่อนๆจะเจอคนรอบข้างแล้วนี่แหละเพราะเราอาจจะ ร้อนแรงด้วยแล้วเขาก็เอาด้วยนะฮะถ้าเป็นคนใกล้ตัวคนในครอบครัวเนี่ยมันก็จะบานปลายใช่ไหมครับ ฉะนั้นนะครับไฟกับลมมันเจอกันอารมณ์จะร้อน อารมณ์ของการทะเลาะเบาะแว้งด้วยเรื่องมันเป็นเรื่องจะมี บางทีอาจจะเจอ คนมาแทรกแซงเรื่องงานอะไรก็มีนะอ่าทำให้เรารู้สึกแบบอยู่ๆก็เบรกงานเรานะฮะอารมณ์มันเสียเลยนะครับอารมณ์หงุดหงิดทันทีเลยก็มีนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ต้องใจเย็นนะฮะ ข้อต่อมาครับอันนี้มันเป็นเรื่องของ เราคนใกล้ตัวแล้วนะ ดาวอังคารมาในมุมเนี้ยนะฮะเจอดาวอาทิตย์แบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่มันก็จะมีเหตุให้ความขัดแย้งหรือทะเลาะเบาะแว้งกับคนใกล้ตัว คราวนี้เข้ามาถึงคนใกล้ตัวของเราแล้วนะคนใกล้ตัวเป็นอะไรบ้างฮะเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะฮะหรือแฟนเพื่อนร่วมงานคนรัก คนที่กำลังคบหาหรือแม้แต่ช่วงนี้เขาเรียกว่าดาวคู่ศัตรูในเรือนนะหรือว่าในตำแหน่งที่ร้อนแรงนะฮะคือมันทุกอย่างมันแรงหมดเลย นะครับมันก็จะมีเหตุปัจจัย ให้ ทะเลาะได้ง่ายขึ้นนะครับปกติไม่ทะเลาะก็ทะเลาะปกติไม่หัวร้อนก็หัวร้อนปกติปาก ค่อนข้างหนักแน่นก็ปากไวนะครับฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเดี๋ยวผมจะบอกทางแก้ทั้งหมดนะผมขอบอกก่อนว่า เราจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเราก็จะได้เตรียมตัวนะฮะในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของวาจาในเรื่องของการแก้ปัญหาครับต่อมาครับข้อห้านะฮะผมมองว่าเป็นเรื่องของงานเร่งแข่งกับเวลางานด่วนงานแก้ปัญหาแบบเฉียบพลันเฉพาะกิจหรือว่าการแก้ปัญหาแบบเร่งด่วนนะฮะนี่คือสิ่งที่เจอเพื่อนเตรียมตัวครับ งานที่คนอื่นแบบ โยนให้แบบฉุกเฉินนะฮะโอ้อยู่ๆก็มาเฉยเลย ลางานแล้วก็ยังยุ่งอยู่เลยนะครับ จะทำทันไม่ทันไม่รู้อยู่ๆก็มีคนโยนงานมาให้แถม เราปฏิเสธไม่ได้ด้วยฮะแถมเราต้อง แก้ไขด้วยตัวคนเดียวด้วยนะฮะใช้ใครก็ไม่ได้โอ้โห หนำซ้ำ แก้บอกโยนมาปุ๊บนะฮะแล้วให้แก้แบบ ให้เอาภายในชั่วโมงเดียวนะฮะให้เสร็จภายในชั่วโมงนี้หรือให้เสร็จภายในวันนี้ โอ้โหครับเนี่ยครับเพื่อนๆจะเจออารมณ์แบบนี้บางทีมันก็เบื่อกันนะใครที่ทำงานมนุษย์ทำงานจะรู้ ไม่ชอบให้ใครมาตามจี้ตามจิกมนุษย์ทำงานจะรู้ไม่ชอบให้ใครเอางานด่วนเข้ามาแล้วมีขีดเส้นว่าภายใน วันนี้ภายในชั่วโมงนี้นะครับเอาเลยนะบางทีมันเครียดนะฮะ นี่แหละ กำลังจะเจอกันนะฮะกำลังจะเจอ อารมณ์แบบนี้นะครับข้อต่อมาฮะร่างกายป่วยไม่สบายเนื่องจากความเครียดนะ ช่วงนี้งานมันกดดันดาวที่ดาวอังคารเนี่ยไม่ใช่แค่ เรื่องของ ความเครียดแฝงด้วยบางทีมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวด้วยนะฮะเรียกว่าคู่ดาวแห่งอุบัติเหตุนะฮะฉะนั้นคนก็จะ เจ็บเนื้อเจ็บตัวนะฮะเลือดตกยางออกเจอของแข็งของมีคมของร้อน ร่างกายอ่อนแอภูมิตกอ่อนเพลียเพลียง่าย นอนไม่หลับปวดหัวนะครับกระสับกระส่าย บางทีเรื่องของปลายประสาทอักเสบเนี่ยคือมันเป็นโรคแปลกๆบางคนก็เป็นโรคทั่วไปเลยนะฮะภูมิตกมันเป็นอะไรก็ได้ หรืออีกอย่างนึงคืออยู่ๆเป็นโรคที่แบบเออเราก็ไม่คาดคิดว่าเป็นอะไรพวกนี้ครับนี่คือความเครียดแฝงบางคนกินไม่ได้นะฮะ ทานไม่อร่อย ทานเลยก็ไม่อร่อยต้อง ไปหาอะไรที่ แปลกแตกต่างจากปกติเปลี่ยนบรรยากาศนะฮะอันนี้พอช่วยได้บ้างนะฮะโอเคครับข้อต่อมาฮะมันจะมีเหตุให้แตกหักแตกหักเลยนะ กับใครบางคนนะฮะบางทีมันเป็นหุ้นส่วนก็ได้บางทีเป็นหัวหน้าก็ได้หรือเป็นเพื่อนร่วมงานฮะก็เรียกว่า มันจะมีเหตุให้แตกหักเนื่องจาก ความจริงเปิดเผยนะครับหรือหมดความอดทนพอดีนะฮะหรือบางคนหนักหน่อยนะฮะ บางทีเขา เปิดตัวตนที่แท้จริงออกมา มันก็เลยต้องแตกหัก เพื่อนๆเคยไหมฮะ เราก็เห็นเขาก็ดีๆดีๆมาตลอดนะ อยู่บางอย่างเขาก็เปลี่ยนไปนะฮะอะไรสักอย่างเนี่ยทำให้เขาเปลี่ยนไปนะ อะไรทำให้เธอเปลี่ยนไปเพราะเธอไม่ใช่คนเดิมเพราะฉะนั้น บางอย่างมันอาจจะเป็นตัวเขา ในมุมที่เราไม่เคยเห็นก็ได้นะคืออาจจะมีนิสัยแบบเนี้ย หรือความคิดแบบเนี้ย แต่มันอยู่ในตัวเขานะฮะทุกคนมีสองด้าน ด้านสว่างกับด้านมืดนะฮะบางทีเขาอาจจะไม่เคยเอาด้านมืดมาให้เราเห็นนะฮะเพราะเขาเก็บอารมณ์เก็บอาการดี แต่ ในช่วงดาวแบบนี้นะครับเราจะเห็นนะครับตัวตนที่แท้จริงของใครบางคนนะฮะนี่แหละ ไม่ใช่แค่ความลับเปิดเผยนะฮะ ตัวตนเปิดเผยเลยนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้รู้เช่นเห็นชาติใครบางคนจากนี้ไปนะฮะ เนี่ยจากนี้นะฮะจนถึงเดือนหน้านะเอาง่ายๆนะครับ ต่อมาครับมันจะมีเหตุให้ตัดจบกับอะไรบางอย่างนะฮะ ตัดจบเรื่องงานตัดจบเรื่องของที่อยู่อาศัยตัดจบเรื่องของภารกิจที่ค้างคาตัดจบเรื่องความสัมพันธ์กับใครบางคนนะครับนี่คือสิ่งที่พวกเรานะครับจะค่อยๆทยอยเจอกัน แต่ละข้อแต่ละข้อนี้จากนี้ไปนะฮะ ก็เตรียมความพร้อมนะผมก็เลยจะบอกว่าทางแก้ทางออกนะฮะจากนี้ไปเป็นไงบ้างนะฮะเพื่อนๆครับมาเลยนะ มันต้องมีทางแก้สินะ จะบอกว่าระวังหรือบอกเรื่องอะไรร้ายอย่างเดียวนะมันเหมือนกับ หมอคุณหมอบอกว่าเราเป็นนู่นเป็นนี่อะแล้วไม่ให้ยาเราอะนะฮะเอาแล้วไงต่อล่ะ นี่คุณเป็นโรคนั้นโรคนี้โรคโน้น โรคนั้นโรคนี้โรคนั้นโอ้โหแบบแต่ไม่ให้ยาแล้วก็ไม่ให้วิธีรักษานะครับ มันก็กระไรอยู่นะฮะฉะนั้นเอายาไปนะครับมีวิธีรักษาข้อแรก เราไม่ควรตัดสินใจตอนเราโกรธนะฮะ ถ้าเราโกรธลมขึ้นปื๊ดนะครับถ้าแบบฝึกสติมาดีๆ เราอารมณ์เรากำลังเร่งขึ้นเรื่อยๆนะฮะเหมือนกับรถที่กำลังเหยียบนะฮะ ไปแล้วร้อยยี่สิบร้อยสามสิบร้อยห้าสิบสองร้อยนะฮะ มันต้องมีสตินะครับเบรกให้ได้นะฮะคือพยายามหาวิธีไงนะฮะให้เบรกหรือไม่ตัดสินใจตอนโกรธนะครับอืม การตัดสินใจตอนโกรธเหมือนกับเราเหยียบ รถมิดคันเร่ง แล้วอยู่ตัดสินใจหักซ้ายหรือขวานะครับเป็นไงฮะ มันมันแย่นะนี่ครับข้อแรกเลย ถ้าอารมณ์ไม่ดีให้ตัดสินใจนะครับทุกชนิดนะฮะต้องท่องไว้เลยนะครับ ข้อสองครับ งดดราม่ากับคนใกล้ตัว เลี่ยงความดราม่านะเพื่อนๆรู้ว่า คนเราที่แบบทะเลาะเบาะแว้งหรือมีปัญหานะมันเกิดความดราม่านะฮะแล้ว เรามักจะดราม่ากับคน ข้างนอกไม่ค่อยมีนะฮะ เพราะว่ามันเหมือนก็ไม่ได้ผลนะฮะเราก็จะฝึกดราม่า กับคนใกล้ตัวเรานะครับ คือเราเหมือนกับเล่นละครนะและให้เขาต่อบทนะฮะเราก็จะเล่นละคร บทดราม่านะฮะ แต่คนใกล้ตัวเราก็ไม่รู้ว่าเรากำลังเล่นละครฝึกซ้อมละครอยู่นะฮะ ดังนั้นเขาก็ต่อบท แบบไม่ไม่เป็นโลเป็นพายฉะนั้นการทะเลาะเบาะแว้งแรงๆหรือว่าการคุยกันไม่เข้าใจมันมีฉะนั้นตัวนี้ ระวังดีๆครับพยายามคุยเรื่องดีๆคุยเรื่องสบายใจนะฮะหรือบางทีพยายาม บางคนเขาก็ใช้วิธีลดการคุยเรื่องที่ คุยแล้วทะเลาะกัน ในวันที่อารมณ์ไม่ดีนะฮะ บางคนก็ลดงดคุยเรื่องเงินนะครับในวันที่อารมณ์ไม่ดีงดคุยเรื่องงานงดคุยเรื่องความรู้สึกลึกๆข้างในนะฮะในวันที่อารมณ์ไม่ดีนะฮะเพื่อนๆชอบไหมถ้าสมมติว่าเรากำลังอารมณ์ไม่ดีนะ แล้วแฟน มาคุยขุดคุยความหลังเนี่ยทำไมเธอนี่ไม่ดีเลยทำไมเธอทำอย่างนี้ ทำไมต้องไปทำอย่างนี้ทำไมเธอคิดแบบนี้ในวันที่เรากำลังแย่ๆนะเออนะฮะก็ระวังด้วยนะฮะข้อต่อมาครับง่ายๆคือข้อสองคืองดดราม่าทุกชนิดกับคนใกล้ตัวแล้วกันเนาะ ถ้าเราเรากำลังรู้สึกว่าอยากแซะอยากพูดอยากคุยหรือกำลังอยากดราม่าเออในวันที่เขาอารมณ์ไม่ดีเราเบรกทันทีนะฮะข้อสามดูแลสุขภาพร่างกายแบบจับต้องได้นะ เพื่อนๆเราต้องดูนะนอนให้พอนะฮะ ช่วงนี้อาจจะต้องดื่มน้ำบ่อยๆนะฮะบางทีน้ำมันทำให้เลือดมันหายหนืด เลือดมันหนืดแล้วมันทำให้ร่างกายไม่สบายตัวไม่สบายตัวแล้วมันทำให้เราคิดนู่นคิดนี่คิดลบ มันเป็นได้หมดนะร่างกายดีๆมันทำให้ มันสมองโล่งโปร่งนะฮะความเครียดมันเข้าไม่ถึงนะฮะหรือเข้าถึงยาก แต่ถ้าร่างกายไม่ดีในความเครียดมันเข้าถึงง่ายมันจะเครียดง่ายแล้วก็อารมณ์เสียง่ายฉะนั้นตรงนี้ต้อง ระวังเรื่องของอาหารการกินความเครียดแฝงแล้วก็ นอนให้เยอะๆนะฮะอันนี้จำเป็นมากนะฮะดูแลสุขภาพแบบจับต้องได้ต้องแบบจับต้องได้ เพราะถ้าบอกว่า เออพยายามดูแลร่างกายให้แข็งแรงนะบางทีมันก็ฟังมันผ่านนะครับแต่ถ้าเบอร์จับต้องได้มันก็โอเคนะฮะข้อต่อมาครับอย่าเผชิญหน้า การแบบตรงๆกับคนที่ มี ส่วนได้ส่วนเสียใน ชีวิตเรานะฮะ ก็คือเลี่ยงการทะเลาะกับญาติพี่น้อง เลี่ยงการทะเลาะกับผู้ใหญ่ เลี่ยงการทะเลาะกับหัวหน้า เลี่ยงการทะเลาะกับคนขี้โมโหนะครับเพื่อนมีคนเจ้าขี้โมโหไหม นะฮะเราเลี่ยงการทะเลาะเขานะฮะเลี่ยงการทะเลาะกับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชาบุพการี ง่ายๆคือ เลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งนะฮะให้มากที่สุดฮะเพราะอะไรเพราะว่าเราจะเจอคนรอบตัวที่เขาดราม่าคนรอบตัวที่เขามีปัญหาคนรอบตัวที่เขาอารมณ์แรงนะฮะเออแล้วถ้าไปปะทะเนี่ยมันพร้อมที่จะพังนะฮะโอเคครับ ข้อต่อมาครับเพื่อนๆครับพยายามเคลียร์งานที่เรื้อรังนะฮะเพื่อนๆรู้ไหมว่างานที่ค้างคายิ่งเยอะนี่ยิ่งเครียดนะ ดาวมรณะเหมือนการปิดเรื่องนะฮะปิดจบปิดจ็อบต่างๆนะฮะฉะนั้นช่วงนี้พยายามปิดจ็อบต่างๆ ไม่ให้มันปะทุระเบิดนะครับ นี่แหละมันเป็นการลดความร้อนของ ไฟ ลดความร้อนของ ปัญหาได้เยอะนะฮะพยายามรีบเคลียร์งานต่างๆให้จบในไวงานเล็กงานน้อยงานใหญ่นะฮะก่อนที่จะรับงานเยอะๆก่อนที่รับงานเต็มๆรีบเคลียร์งานหน้างานให้เสร็จให้ไวก่อนนะฮะแล้ว ค่อยรับงานใหม่เพราะว่าถ้ายิ่งเยอะมันยิ่งไม่ไหว แต่ถ้าเอองานมันค่อนข้างจะเริ่มลงตัวแล้ว รีบจบให้ไวเลยนะฮะทำไงให้ เหมือนกับห้องที่มันรกนะครับห้องมันรกแล้วเตรียมจะมีของเข้ามาอีกอ่ะเพื่อนเครียดไหมเออบางคนห้องนอนนี่แทบจะหาที่นอนลำบากก็มีนะฮะมันรกไปหมดนะครับ ในช่วงนี้มีหน้าที่นะฮะคือทำห้องให้มัน เรียบร้อยของมาใช้ออกไปก็แปลว่าปัญหาบางอย่างต้องรีบเคลียร์ออกไปนะฮะแล้วไม่งั้นมันจะยุ่งฉะนั้นตัดปัญหาให้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็ ค่อยรับงานหรือค่อยทำงานนะครับโอเคนะฮะต่อมาผมเรียกว่าหลบเลี่ยงเรื่องอุบัติเหตุหรืออะไรที่มันเสี่ยงๆนะฮะบางทีมันจะมีเรื่องของการเดินทางนะครับรถเร็วนะฮะหรือว่าเรื่องของอารมณ์ร้อนนะครับคนมายั่วยุอารมณ์งั้นมันก็จะมีตัวเร่งปฏิกิริยานะครับในเรื่องงานเร่งปฏิกิริยาเรื่องอารมณ์นะฮะหรือว่าบางทีเรื่องของการเดินทางต่างๆนะครับมันก็จะมีเหตุปัจจัยให้ พออารมณ์ร้อนขับรถมันจะไวหรือง่ายๆคือมันจะมีอารมณ์แรงที่ คุยนิดเดียวปะทะอารมณ์คุยนิดเดียวทะเลาะกันนะฮะคือมันพยายามเลี่ยงอะไรที่ทำให้เกิดการปะทะเกิด การอุบัติเหตุนะฮะบางคนแบบอารมณ์เสียทำอะไรที่มันเสี่ยงๆนะฮะมันมีนะเพื่อนๆเคยไหมแบบอารมณ์เสียปุ๊บ ขับรถเร็วนะครับอารมณ์เสียปุ๊บโห เอาอารมณ์ทุกอย่างที่เสียไปทิ้งอยู่ที่เท้านะครับ หรือที่คันเร่งนะฮะอันตรายนะ เลี่ยงนะครับ ช่วงนี้ดาวอุบัติเหตุมันมาเดี๋ยวมันจะเกิดเรื่องแรงๆนะฮะ แล้วก็อีกอย่างนึงที่สำคัญคือช่วงนี้ควบคุมคำพูดนะเพื่อนครับ พยายามควบคุมคำพูดนะฮะ อาทิตย์นะครับเจออังคารเนี่ยอารมณ์แรงคำพูดมันจะแรงนะฮะมันเชื่อเฉือนเชื่อเฉือนง่ายง่ายๆคือพูดเท่าที่จำเป็นนะฮะถ้าต้องพูดถึงบุคคลที่สามทางลบ เลี่ยงการพูดเลยนะฮะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะทะเลาะหรือต้องพูดถึงใครในด้านลบ เลี่ยงเลยนะฮะมันจะมีเหตุให้ทะเลาะนะฮะฉะนั้นเราช่วงนี้ พูดพูดดีๆก่อนนะฮะพยายามเลี่ยงคำพูดตัวนี้คำพูดมันเป็นอาวุธนะฮะทิ่มแทงใครได้ง่ายทุกคนมีอาวุธกันเต็มหมดเลยนะครับแต่นี้ไปมันก็จะทิ่มแทงใจคนง่ายนะฮะก็โอเคนะครับ นี่คือเรื่องราวนะฮะต่างๆและสำคัญอีกข้อนะฮะอันนี้ไว้เป็นเคล็ดนะฮะเขาบอกช่วงที่ดาวร้ายๆเนี่ยเขาให้เคลียร์พื้นที่ต่างๆนะครับเคลียร์พื้นที่บ้านให้บ้านโล่งๆเคลียร์พื้นที่โต๊ะทำงานให้มันโล่งๆเคลียร์พื้นที่ห้องให้มันโล่งๆเท่าที่ทำได้ หรือวิญญาณนี่คืออาจจะทิ้งของเก่านะฮะที่ไม่ใช้นะฮะมันเป็นเคล็ดอย่างนะ ทำพื้นที่ กายใจหรือ สิ่งที่อยู่รอบตัวให้โล่งๆไว้นะฮะมันก็เป็นอีกเคล็ดหนึ่งนะฮะ นำไปใช้ครับเพื่อนๆครับนี่แหละ ผมก็จะบอกว่าดาวอังคารกับดาวอาทิตย์พอเจอกันนะฮะชีวิตเรามักจะมีเหตุการณ์แบบนี้นะครับ แล้วมันกำลังจะเกิดขึ้นกับเราคือเกิดขึ้นแล้วแหละนะครับเพราะว่าในช่วงจากนี้ไปนะฮะบางทีอะไรที่เราไม่คาดคิดไม่คาดฝันไม่คาดหวังนะฮะมันจะเข้ามานะครับโอเคนะ ส่วนใหญ่มันจะมีเรื่องร้ายๆนะฮะเออแต่จริงๆเรื่องดีๆก็มีนะ มันสอนให้เรา มันสอนให้เราระวังมันสอนให้เรามีสติ แต่มันก็สอนด้วยความเจ็บปวดสอนด้วยความรุนแรงก่อนนะฮะฉะนั้นใครควบคุมสติได้เพื่อนๆลองสังเกตตัวเองนะ จากนี้ไปหนึ่งเดือนนะฮะใครที่ควบคุมสติตัวเองได้นะครับ เราจะรู้ว่าเราจะเก่งขึ้นใครจากนี้ไปครึ่งจากนี้ไปหนึ่งเดือนถ้าใครที่ ไม่มีปัญหาแรงๆใหญ่ๆ เพราะว่าเพื่อนๆควบคุม control กับตัวเองนะเพราะว่าเพื่อนๆควบคุม control สถานการณ์ต่างๆได้ดีมาก ถ้าใครที่มีปัญหาเล็กๆน้อยๆแต่อยู่ๆทำท่าใหญ่ๆแล้วก็เล็กแล้วก็ แล้วก็แก้ได้ทันทีหรือว่าแก้เล็กลงก็เพราะว่าเพื่อนๆมีศักยภาพในการแก้ปัญหาได้เก่งนะครับแต่ถ้าใครเจอแต่เรื่องร้ายๆเต็มหมดเลย บางทีเราก็ต้าน ดาวไม่อยู่กันนะก็มีนะฮะต้านอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ต้านอารมณ์ แล้วเดี๋ยวก็ผ่านไปนะเดี๋ยวพอเข้าช่วง กลางเดือนไปต้นไปนะฮะมันก็เบาลงแล้วนะดาวอังคารย้าย ดาวอาทิตย์ขยับนะครับ โอเคนะฮะประมาณนี้เพื่อนๆครับ ว่ากันไหมนะฮะวันนี้ก็ดูแลร่างกายจิตใจตัวเองดีๆนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับโชคดีฮะดูแลร่างกายสุขภาพร่างกายตัวเราแล้วก็คนใกล้ตัวด้วย หลายเรื่องหลายข้อถ้าเอาไปใช้เกิดประโยชน์เรื่องต่างๆมันจะเล็กลงแล้วก็ ไม่เกิดความเสียหายได้นะ โอเคครับบ๊ายบายครับ